คุย ชวนคุยหน่อยฮะ
คุยว่า คุยอะไรล่ะ คุยอะไร
ชวนคุยได้นะครับ
คุยอะไร
คุยอะไร วันไหนวันนี้ใครมานี่ตั้งแต่กี่โมงมั่ง8 โมง8 โมงเลยเหรอ
จริงเหรอ
ฮะ10 โมง9 โมง
10 โมง
10 โมงเพราะห้างมันเปิด10 โมงใช่ไหม
เออ
มาเลยนะมาตั้งแต่เมื่อวานว้าว มาทำอะไร
อืม
ก็ น่าจะเหนื่อยกันแหละ แต่ก็ไม่เหนื่อยหรอ
ไม่เหนื่อย
โอ้น่ารักจัง
ไม่เหนื่อยเห็นหน้าไม่เหนื่อยแล้ว เห็นหน้าไม่เหนื่อยแล้ว
จริงนะ
เหรอเหมือนกันได้เจอทุกคนก็ไม่เหนื่อยเลย ใช่ อ่ะ
ตรงนู้นน่ะ
ทุกคนไฟมันไม่มี
สวัสดีครับ
อาจจะไม่สว่างนะ
ลงมาได้นะ
ขอสักถ่ายสักถ่าย
ไม่ต้องกระโดดลงมานะครับ
เนี่ยมันตลก
มีบันไดเลื่อน
สวัสดีข้างหลังด้วยนะฮะ สวัสดีพี่ๆพนักงานที่อยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากไว้นานๆเลย
ฝากทุกคนด้วยนะครับ เสื้อ
โอ้ยตายแล้ว
เห็นพุง
อ๋อ
พ่อเอาเสื้อออกเถอะ
อ๋อ
เอาเสื้อออกเถอะ
ขอบคุณคุณนายเอนะคะช่วยตอบให้ตลอดเลย
โอ๊ตร้อนเปล่า
ลุงนี้ไม่รู้ซิปขึ้นมาดีกว่า
หายเหงา
รูดอย่างรูดแล้ว
คะ
หายเหงาใช่ไหม
หายเหนื่อยแล้วใช่ไหม
เหงา เหงา
หายเหงาแล้วใช่ไหม
อ๋อ หายเหงาที่เจอมากันเยอะขนาดนี้
ทำไมเหงาอ๋อเหงาอ๋อ
ใช่ก็คืออยู่บ้านเราไม่ได้เจอใครเลยไง
อ๋อ
แล้วแบบ ฮะ ก็บอกอยู่ว่าเราไม่ได้เจอใครเลย เราไม่ได้เจอใครเลย เราไม่ได้เจอใครเลย สาววายเขาแปลกๆกันนะกูว่า อ๋อ ที่ว่าไม่ได้เจอใครเลยคงจะเจอแต่พี่โอ๊ตสินะ ฉันว่าเขาต้องไปแอบเจอกันแน่เลย คิดไว้ไม่มีผิดคู่เนี้ยคู่จริงชัวร์เลยแหละ
อ๋อนี่คือความคิดของ
ความคิดของสาววาย
อ๋อ
ไม่มีใครพูดเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลย
สวัสดีนะครับผมโบ๊ทยงยุทธเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสาววาย
แค่อ๋อแค่ประโยคเดียวนี่คือได้ทั้งหมดเลย
แปลกๆมันจะมีอะไรแปลกๆออกมาแล้วเราก็คาดเดาแต่บางทีเราก็เกินไปนั่นแหละ แล้วอย่างสมมติว่าถ้าเขาอ๋อมาเมื่อกี้เป็นโอ๊ตโอ๊ตจะคิดว่าอะไร
ก็อ๋อไปงั้นแหละ ฮะ ทำไมอ่ะ นี่เหรอ
โหเขาจับตัวกันด้วยอ่ะ
อ๋อคิดให้เขาอีกแล้ว
เขาจับตัวกันน่ะคนผู้ชายปกติเป็นเพื่อนกันเขาไม่น่าจะจับตัวกันได้ขนาดนี้นี่นะ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
เกินจริงใช่ไหมเกินจริง
<laughs>
สนุกว่ะ
โอ้ที่แกล้งอ่ะ
ขิงมาก
ใช่
ก็ใช่สิเพราะว่าขิงอ่ะพอเอาไปซอยอ่ะแล้วมันกินกับโจ๊กข้าวโอ๊ตอร่อยครับ โห พี่โบ๊ทอ่ะเอามาโยงกับพี่โอ๊ตอีกแล้ว ว่า ฉันว่ามันต้องมีเงื่อนงำ
เฉิดฉายเนี่ยวันเนี้ย
มึงเล่นอะไรแบบนี้กับพวกเขาโคตรสนุกเลย
ที่แกล้งอ่ะ
แพรวพราวเชียว
อ่ะแล้วถ้าเป็นเขาบอกว่า
เป็นไง อืม
โหพี่โอ๊ตขิงมากจะพูดจะคิดว่าเขาจะคิดว่าอะไร
ฮะ พี่โอ๊ตขิงมาก
ลูกกูแบงค์แหละ
อะไรชอบซอยใช่ไหม อ้าวก็อะไรต้องซอยขิง ไม่ก็ซอยขิงแล้วใส่ในข้าวโอ๊ตใช่ป่ะที่บอกอร่อยมากอะ
สาววายก็จะคิดต่อโหพี่โอ๊ตพูดว่าซอยอย่างเงี้ยคิดดีไม่ได้อีกแล้ว
เออ มึงพูดเถอะวันนี้หัวกูไม่แล่น หัวไม่แล่นเลยวันนี้
อ่ะทุกคนชวน ขา
ฮะ
บอกแล้วว่าเราโบ๊ทยงยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสาววาย
เออ
แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ความจริงคนอะไรจะคิดขนาดนั้น ฮะ ไอชอบซอยเมื่อกี้ก็คิดจริงๆเหรอ
ตอนนี้ยังคิดอยู่เหรอ โอเค ต้องระวังคำพูดแล้วแหละ
พูดอะไรไม่ได้เลย
เออ
อ่ะ
เราหลุดจากไอ้โจ๊กกับขิงก่อนแล้วกัน
ขนมปัง
เอาอะไรดีคุยเรื่องอะไรดี
เอาอะไร
ขนมปัง
เรื่องอะไร
ขนมปัง
ฮะ
ขนมปัง
อะไรอีกอะ
มึงคือ เอาจริงว่ากูอยู่บ้านอ่ะคอนเทนต์เกิดกับกูเยอะมาก
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ช่วงที่กูไม่ได้เจอมึงเนี่ย
มึงว่า ตอนนี้สาววายกำลังคิดอะไรอยู่วะ
ฉันว่านะเขาต้องคิดถึงกันมากแน่ๆ
เออมันเฉิดฉายใช่ไหมวันนี้
กูบอกแล้วต้องเล่นกับสาววาย
เอออ่ะเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
คือกูว่าปิ้งขนมปังเว้ย
อืม
แล้วมันไหม้
เธอถึงใครลอยถึงใคร คิดถึงใคร
เมื่อถึงใคร
คิดถึงใครพ่อบอกถึงใครหรอ
เขาบอกว่ากูปิ้งขนมปังไหมอ่ะเพราะกูเหม่อถึงใครอยู่
ใช่
อ๋อ
ฉันใช้เครื่องปิ้งค่ะ
เออทำไมไม่อ่ะเครื่องปิ้ง
ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเครื่องปิ้งมันเหม่อถึงมึงอยู่มั้ง
ไม่แล้วทำไมไม่บอกให้ไปช่วยทำอ่ะทำเป็นนั้นน่ะ เออหัวกูเพิ่งเริ่มแล่นมาเมื่อกี้แหละ
เก่งมาก เพื่อนรัก
เอออ๋ออ๋อ
ฮะ ฉันว่านะ
ตีห้าไปแล้ว
ไอที่บอกว่าเพื่อนรักเมื่อกี้รักเพื่อนชัวร์ๆเลย ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้คิดแบบนั้นใช่ไหม คิด เฮ้ย หรือว่าเราจะมีพรสวรรค์ในการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสาววายจริงๆ เธอเชื่อว่ะ
เออ
เราเนี่ย
เออ
ตีห้าไม่ช่วยยังไง
ตีสาม
ตีห้า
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 เอ้าเราก็มาดึกๆได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
อะไรวะ
เขาบอกว่าตีสามตีห้ากูปิ้งขนมปังอยู่มึงจะมาช่วยกูได้ยังไง
ก็ง่ายๆเลยก็แค่ปลุกจากเตียงแล้วก็มาได้เลย หัวกูแล่นแล้วเนี่ย
ฉันว่านะพี่โอ๊ตพูดมาแบบเนี้ยเขาต้องอยู่บ้านเดียวกันชัวร์เลย แน่ๆเลยเราสามารถตีความหมายจากคำพูดพี่โอ๊ตได้เมื่อกี้เขาต้องอยู่ด้วยกัน
เออ
นอนด้วยกัน
ฮะ
อยู่จริงไหม
ก็ตอนเช้าเพิ่งเอาทานตะวันไปเสียบแจกันให้หน้าห้อง ใช่ปะ ห้องใครวะ มีไหม
มี
เออใช่ไหมแจกันอ่ะ
ใช่
เออ ฮะ
ชั้นไหนชั้นไหน ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นไหน
ฉันดูแค่คนเดียวพวกเธอไม่รู้หรอก
ไม่ถ้ามึงคือเขาคาดหวังอะไรที่มันคลีเช่คาดเดาง่ายเลย เราต้องบอกว่าฉันรักเธอ
บอกเขาเหรอ
บอกกู
เออ อะไรวะ
เอาใหม่ ของดีมีครั้งเดียว
ชั้นไหนชั้นไหน
พวกเธออย่าคาดหวัง
งานหน้างานหน้า
งานหน้าจะทำอะไรอีก
ฉันรักเธอไงงานหน้า
งอ มึง ไม่ต้องเหลืออะไรให้เขาจินตนาการแล้ว
ก็มึงคิดแทนเขาไปหมดเลยอ่ะ
สับบทเอาไปสกัดเป็นน้ำฉีดเข้าเส้นเลือดดำเรียบร้อย ไม่ต้องเหลืออะไรแล้ว
จริง
อ๋อโอเคเก่งมากครับเราชอบความสร้างสรรค์ของสาววายนะ
ขอบคุณนะ
เราสร้างสรรค์กว่าอีก เราอยู่กับจินตนาการอยู่แล้วช่วงนี้ว่างคิดอะไรได้เรื่อยๆฮะ แกล้งสาววายระวังรักกันจริง
ใช่
กลัวมั้ง
ข้างยังถามคนข้างยัง ถามคนข้างๆก่อนถามคนข้างๆก่อน
ฮะ
ถามคนข้างๆก่อน
ทันไหมเมื่อกี้
เรื่อง
เขาบอกว่าถ้าแกล้งสาววายอ่ะระวังเรารักกันจริงนะ
อ๋อแล้ว
กูก็เลยบอกว่ากลัวมั้ง
กลัวมั้ง
กลัวว่ากูกับมึงจะรักกันจริงมั้ง
อ๋อ
มึงไม่ทัน
เออ โอเคโอเค ขอโทษด้วยครับเพิ่งเข้าวงการวาย
นางสนม6,000 คนจับตาดูอยู่นะ
ขา
นางสนม6,000 คนน่ะจับตาดูอยู่นะ
นางสนม 6,000 คนจับตาดูอยู่ก็คือบ้านกูกับบ้านมึงอ่ะรวมกัน 6,000 คน
อ๋อ
กำลังจับตาดูความรักของกูกับมึงอยู่
อ๋อเหรอ ดูให้ทันแล้วดูให้หมดแล้วกัน มันอาจจะมีอะไรที่มากกว่าที่พวกเธอคิดเยอะแยะมากมาย
เธอคิดว่าที่เห็น คะ
ฮะ
ไม่
ฮะ
เรื่องแบบนี้อะไรเขาทำ
เมื่อไหร่ใครจะกลับ
กับ
ให้ผมกลับบ้านเหรอ อ๋อบ้านไอ ผมกลับนานแล้ว
เฉลยหน่อย
ทุกคนไม่รู้อะไร
เออ
มันมีพิพาทสายลับอยู่ในนั้น
เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
เฉลยแล้วไง
ไม่เห็นตาหน้าเหรอก็ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็นน่ะไม่เห็นน่ะยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย เฉลยตอนไหนเฉลยตอนไหน
ก็คุยกันไง
โอ๊ย
ก็กำลังจะบอกเมื่อกี้ว่าที่เธอเห็นน่ะมันแค่ส่วนหนึ่งเราคุยกันอย่างอื่นไม่อีกตั้งเยอะแยะ แหมชอบทำมาให้ชอบให้ทำอะไรประเจิดประเจ้อ ขอหลักฐานหน่อย
ใช่ไม่เห็นน่ะ
แล้วเราจะเอาหลักฐานมาจากไหนในเมื่อเราคุยกันสองคน
ส่งบ้าน
แม่ <laughs> ข้างๆขายอะไรนะให้ช่วยขายไหมครับ
ฮะ
มะรืนนี้ว่างนะ <laughs> ไปไหน
เฮฟวี่ครับเฮฟวี่
อ๋อเฮฟวี่โอเค หนูเป็นสาววายเหรอคะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่อยู่ตรงนี้นะคะ
มีสาววายรุ่นเยาว์ด้วย
ฮะ
มีการรับน้องหรือยังครับ
รุ่นเยาว์
เด็กน้อย
อ๋อ รุ่นเด็กน้อยเรียกว่าเยาว์เหรอ
เยาว์วัยไง
อ๋อ
พี่โอ
อันนี้แล้วคนอื่นๆอ่ะ รุ่นอะไร
ก็รุ่นเยาว์
ตอบดี
ผมไม่เกี่ยวพี่โอ๊ตเล่น
ตอบดี
เปิดคำถามอีก5คำถามแล้ว
คนนอกจอแบบหล่อมาก
อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะพูดอะไร อ๋อมีคนต่างจังหวัดมาด้วยเหรอ จริงจัง ว้าว
ฮะ เออกูก็มาจากน่านเหมือนกันนะ
กูก็มาจากชลบุรี
อ๋อโอเคต่างจังหวัดเหมือนกัน
ทุกคนเป็นคนต่างจังหวัดนะครับก็วันนี้เราก็ให้กำลังใจกันเอง ก็จริงๆวันนี้บางคนอาจจะกลับบ้านวันนี้ใช่ป่ะ ก็ถ้ากลับก็กลับดีๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยครั้งก่อนเหมือนจะมีคนอุบัติเหตุนิดนึง ดูแลตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง cliché ว่ะพี่โบ๊ทเล่นอะไร cliché อีกแล้ว ใช่ จริง
เออ จริง อะไรนะฮะ กำลังใจสอบ
กำลังใจในการสอบ
สอบวันไหนครับ
โดนสอบสวนเหรอโดนจับเหรอ
สอบวันไหนเร็วๆนี้เหรอวันจันทร์ จริงๆเวลานี้ต้องไปอ่านหนังสือนะ อ๋อขอบคุณนะครับ ส่งกำลังใจไปให้นะครับ
สู้ๆไม่มีพรใดที่วิเศษไปกว่าพรแห่งความพยายามของตัวเองครับ
ก็เป็นคำตอบแบบอ้อมๆว่าไม่ต้องมาขอกำลังใจหรอกไปอ่านหนังสือกัน สู้ๆนะครับสู้ๆทำได้อยู่แล้ว
โอเคหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวใครที่ มีของขวัญมาให้นะจ๊ะเดี๋ยวตั้งแถวด้านซ้ายมือของเวทีเลยแล้วก็เดี๋ยวขึ้นให้น้องแล้วเราเดินออกทางด้านขวาเลยเนาะ โอเคมาเลย มา
ให้พี่เขาขึ้นมา ระวังตอนลงระวังตกด้วยนะครับ
ข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวตกเวที รบกวน อ๋ออย่าพึ่งขอโทษขอถ่ายรวมหนึ่งรูปได้ไหมจ๊ะ
อ๋อขอถ่ายรูปด้วย
สับหน้าสับหน้าสับหน้าสับตากันก่อน มา โอเค
ถ่ายแล้วกูยืนด้วย เห็นกูชัด
Are you ready ไหม
ๆกูยืนด้วย
จะเห็นไหมข้างหลัง
หน้าด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
แต่แล้วไม่สวยอ่ะทุกคน
เห็นไหม เห็นไหม อะไรอ่ะ อุ๊ยอลังการงานสร้างเวอร์ หนึ่ง อย่างพร้อมอย่างหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาวิดีโอวิดีโอวิดีโอ วิดีโอ
ไหน
หนึ่งสองสามเราพูดว่า heavy หนึ่งสองสาม
เฮ้
สวยงามมากทุกคน
ขออีกหนึ่งได้ไหม
หน้าสวยผ่องสดใสเป็นยองใยมากดีมากเก่งมากค่ะ
ดูพวกเธอเขาหล่อมากอะตัวจริงอะ
พูดว่าไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กพร้อมกัน
เออไหน
กูจะรั่ว
ได้ไหมครับ
ขออีกคลิปหนึ่งขออีกคลิป
กูจะบ้า
ขอบคุณครับมา
หนึ่ง ขออีกคลิปหนึ่ง
5 4 3 2 1ไป
เย้
ขอบคุณมากครับ
สุดยอด
ขอบคุณมากนะฮะ
พี่ของนี้ดีกว่าเดี๋ยวขึ้นบันไดลงบันไดเดี๋ยวมันจะตกกัน
พี่เบส
เอาข้างล่างไหมเพราะว่า
เนาะ ขออนุญาตแถวหน้าเนี่ย ขอให้เพื่อนๆเดินให้ของขวัญได้ไหมจ๊ะแถวหน้า
โทษนะครับ
แถวนี้เดี๋ยวเราจะตั้งลายฝั่งนี้แล้วเราก็จะ
ข้างหน้าระวังด้วยนะฮะ
ถอยได้นะใครลุกระวังหัวเข่าด้วย
เดินออก ระวังนะจ๊ะค่อยๆลุก ค่อยๆลุก
เนี่ยแหละ
ค่อยๆลุก
<coughs> เนี่ยแหละ